คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำเล่นตามผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำกราบสวัสดีครับเพื่อนวันนี้เรามาพบกับเกมวิถีแห่งกินเลนนะฮะเพื่อนนะวิถีแห่งกินเลนนะจ๊ะพกเงินในกระเป๋าไปที่ สองพัน บาทนะฮะเพื่อนนะ สองพัน บาทนะฮะปรับ bet แรกกันไปเลยเพื่อนปรับ bet แรกไปที่ ยี่สิบ บาทนะจ๊ะปรับ bet แรกไปที่ ยี่สิบ บาทแล้วเปิดเทอร์โบกันไปนะวันนี้วิถีแห่งกินเลนจะแตกดีไหมเพื่อนมาดูกันมาถึง J มาเลยยังไง K มาแล้วสวยดอกนี้ยังไงอะ A มาอีกบอกว่าไป ยังไงฮะ scatter หรือเปล่าจ๊ะชึบชึบชึบ Q มาก่อนดอกนี้ ยังไง scatter หรือเปล่าเพื่อนยังไงฮะชึบชึบ ไม่มีอะไรไปต่อเพื่อนยังไงฮะ K มาสวยดอกนี้ บัวไปดิ Q มา ยังไง Y มาอีกสวยดอกนี้บัวไปดีเพื่อนเต็มคาราเบลไว้ Y มาอีกแล้วสวยที่เต็มคาราเบลไว้ดอกนี้ Y มาอีกสวย หลู่เรื่องเลยจ้ารอไปดอกนี้โอ้โห super mega สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าบาทดอกนี้สุดติ่งไปเลยนะจ๊ะมาปรับ bet ที่สี่สิบแล้วไปกันต่อเลยนะมาดูกัน J K มาดอกนี้ยังไง ชึบรัวๆไป J มายังไงฮะ ชึบชึบชึบ K มาสวยดอกนี้ยังไงฮะ scatter หรือเปล่า scatter ไงชึบชึบเข้าไหม ไม่มีอะไรไปต่อฮะ J มาสวยดอกนี้ชึบสิบมาอีกสวยบอกว่าไปดิเพื่อน มาดูกันนะ K เหมือนเดิมนะฮะเพื่อนนะวิถีแห่งกินเลนนะจ้าวันนี้จะแตกดีไหมเพื่อนเรามาดูกันนะ Y มาแล้วสวยดอกนี้เต็มหน้ากระดานดิ Y มาอีกรู้เรื่องนี่เพื่อน รอเข้าไปแล้วครับดอกนี้เพื่อนสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยฮะ super mega สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสองบาทดอกนี้เพื่อน จ้าจริงๆนะจ๊ะ ดอกนี้นะฮะวิธีแห่งกิเลนสุดติ่งเลยเพื่อนนะ Y มาอีกสวยดีบอกว่าไปเพื่อนยังไงชึบ Y มาอีกแล้วสวยดีดอกนี้เต็มคาราเบลไว้ Y มาอีกรู้เรื่องนี่ฮะ ดอกนี้นะฮะเหมือนเดิมนะฮะเพื่อนถ้าใครสนใจเป็นสมาชิกเว็บเดียวกับเรานะฮะคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนนะมีลิงก์ให้สมัครอยู่นะจ๊ะจิ้มกันเข้าไปได้เลยนะเพื่อนนะจิ้มมันเข้าไปได้เลยนะดอกนี้แตกไปแล้วเพื่อนยังไงฮะโบบาไปดิเพื่อนดอกนี้ วายมาอีกสวยเต็มหน้ากระดานไปรู้เรื่องฮะ ลอกเอาไปแล้วครับดอกนี้เงินรางวัลก้อนโตนะจ๊ะ super mega สี่พันห้าร้อยสี่บาทดอกนี้ วิถีแห่งกินเลนนะ มาดูกันต่อฮะปรับ bet ไปที่หกสิบนะจ๊ะแล้วกดยืนยันแล้วไปต่อเลยยังไงสิบมาสวยดอกนี้เพื่อนยังไงครับ ชึบรัวไปดิเพื่อนรัวไปสิบมาอีกสวยดอกนี้ยังไงอืมมาเดี๋ยวเอมาสวย ยังไงอืมบอกว่าไวคิวมารู้เรื่องนี้เพื่อนเต็มคาราเบลไปดอกนี้ครับ วายมาอีกสวยรู้เรื่องครับ สิบมาดอกนี้ อือหือรอเข้าไปแล้วครับเพื่อนดอกนี้รางวัลก้อนโตโอ้โห หนึ่งพันห้าร้อยหกบาทดอกนี้นะจ๊ะสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยนะวิถีแห่งกินเลนนะเพื่อนนะ มาดูกันต่อครับปรับ bet ไปที่ bet แปดสิบนะจ๊ะเพื่อนปรับ bet ไปที่ bet แปดสิบแล้วไปต่อเลยยังไงชึบชึบ Q มา มาดูกันต่อยังไงครับชึบชึบรัวๆดอกนี้เต็มคาราเบลไปเลยเพื่อนรู้เรื่องฮะโบบะไปแล้วครับดอกนี้ นะโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวไว้เพื่อนรู้เรื่องครับ ไม่แล้วฮะดอกนี้ อือหือรอกันไปแล้วเพื่อนเงินรางวัลก้อนโตดอกนี้ สองพันหนึ่งร้อยแปดบาทนะจ๊ะ โอ้ยสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะฮะวิธีแห่งกินเลนวันนี้มาดูต่อรัวๆเลยครับสิบมาอีกดอกนี้ยังไง ชึบชึบชึบรัวไปอีกเคมาอีกแล้ว นะฮะ เอมาอีกโบบาไป มาอีกแล้วสวย เจมาดีเพื่อนดอกนี้ สิบมาอีกสวยเพื่อนยังไงฮะโอ้ยเต็มคาราเบลไปแล้วดอกนี้ อือสุดจ้าไปเลยนะจ้าไปดูกันต่อเลยฮะยังไงครับชึบชึบตาเหรียญมายังไงอะ ยังไงครับดอกนี้รู้เรื่องนี่เพื่อนบอกว่าไปเคมา วายมาอีกสวยเต็มคาราเบลไปดอกนี้เพื่อน อืมไม่แล้วฮะ อืมรอเขาแล้วครับดอกนี้โอ้ยเงินรางวัลเมกะสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาทดอกนี้นะจ๊ะ สุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยเพื่อนนะวันนี้เราก็พอเท่านี้ไปก่อนนะครับเพื่อนถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ